เอาพ่อใหญ่เหี่ยวเอ้ย ได้ยินอยู่บ่นี่ น้ำสาหร่ายแดงข้อยซื้อมาให้ละเด้อ สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง ยาสีฟันแอตตาแซน 0856471234 ถามแล้วถามอีก ข้อยไปตลาดข้อยเลยแวะซื้ออยู่ศูนย์มัน เอานี่เอา
ห้วยมื้อนี้คือส่งเว้าม่วนแท้มันแม่นบ่
เอาเจ้าสิให้ข่อยเว้าจังไดสั่นก็สิให้ข่อยฮ้ายเฟ้งเฟ้งอยู่ซุมื้อบ่ข่อยก็เมื่อยคือกันเด้
มันบ่คือเก่านี่แหล้ว มันบ่สิ้นหูแหม อีกอย่างหนึ่งมันบ่แม่นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าแหม อย่ามาทำท่าเฮ็ดเถาะข่อยขนคิงลุก
โอ้ยเนาะคันเว้านำดีก็จังซั่นแล้วเจ้าก็ได้กำลังสิถามว่ากินแล้วบ่ข้าวนั่นข่อยเห็นเจ้าไปเฮ็ดเวียกมาแต่เช้าพุ่นเนาะผัดไทยเขาเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บข่อยเลยซื้อมาฝาก เอานี่ซิมเบิ่งดู
แฮงไปไกลเลยบัดนี้ มันบ่คือยายค้องผู้เก่าเว้ย หมู่เจ้าเฮ็ดเลี้ยวอยู่ซุมื้อแม่นบ่เขาเว้าคือบ่ฟังเขาแน่ซั่น
เอาเขาเว้าหยังล่ะพ่อใหญ่เหี่ยว
ความเป็นตัวตนของเจ้าของนั่นแหม อันใดบ่แม่นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าของก็จะเอามาใช้
อันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ได้แกล้งเฮ็ดได้อพ่อใหญ่เหี่ยวข่อยฮ้ายแต่คนหลายข่อยเมื่อย
นั่นแล้ว มึงเมื่อย
เออ
เว้าให้แต่คนหลายจนเมื่อยว่านี่แหมก็จะแม่นโพดโพดเนาะ
หรือเจ้าอยากเห็นตัวตนที่แท้จริงของข่อยอีหลีบ่เดี๋ยวให้ข่อยเซาเมื่อยก่อนเด้อเอานี่กิน สิกินอยู่บ่บ่กินข่อยสาดให้ไก่เด้เว้านำดีสั่งสิมาหาเรื่องแท้
เออนั่นละมึงเว้าจังซั่นละดีแล้ว มาเอามากูสิกินบัดนี้ คันเมียบ่ด่ากินข้าวบ่แซ่บเว้ย
เอากินข่อยเป็นห่วงเจ้าน่ะดอกเท่าห้า
เออจังซี่แหมเริ่มเป็นปกติแล้วบัดนี้ ไปตักน้ำมากินดู
นั่นคันว่าเมื่อยน่ะยังบอกให้ข่อยไปตักน้ำมาให้กินอีก
กุหลาบเอ้ย
เอ้า มาแล้วบ่พ่อ
เออเอามาเอามาเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้ามันบ่
แม่นจ้า
ยาสีฟันแอตตาแซนสูตรกรีนที1โหล น้ำสาหร่ายแดงมึงสั่งมาให้ผู้ใดเนี่ย
สั่งมาให้แม่ใหญ่หั้นแหล้ว
โอ้สั่งมาให้ผู้เฒ่า
แม่น เลาว่าคันมึงโทรสั่งสินค้าหั้นสั่งน้ำสาหร่ายแดงให้แม่นำแหน่เด้อว่าซั้น 0856471234 นั่น ก็เลยได้ซื้อให้เลา
เออดีแล้วล่ะลูกเอ้ยเอามาเอาเนี่ยเอาไปบ้านโน่นก่อนบัดนี่ฟ้าวเว้ย
ก็จะแม่นฟ้าวเนาะอีพ่อเจ้า ก็จะแม่นเพิ่นแวบไปแวบมาเนาะ เอาไปไว้ไสเบิดเงินหั้น
ห่วยบ่เป็นเงินเป็นทองจังไดกุหลาบเอ้ยเอามันขึ้นเบิ่งเอางวดรถกูก็3คันนั่นเฮือนอีกหลังหนึงเอารวมแล้วกูเป็นหนี้ธนาคารอยู่4 ล้านพุ่นมึงรู้จักอยู่บ่
โอ้ย เป็นหนี้เท่าใดก็พอเป็นอยู่ดอก เจ้าก็หาเงินเก่งเนาะ
โอ้ยสาธุให้กูได้หาเก่งๆแน่หาเงินนั่นซัวสิใช้หนี้ใช้สินเบิดกูสิบ่ตายก่อนซะบ่
โอ้ย ส่ำนี้มันบ่หลายดอกสำหรับเจ้าหั้นพ่อใหญ่ฮีโน่
คิดไปคิดมากูว่าคันเงินอยู่ในบัญชีมีหลายขึ้นนี่คือสิดีเนาะมึงว่าบ่
นั่นแหล้ว เอ้า คันมีเงินในบัญชีหลายขึ้นนี่คือสิดี
เออ
โอ้ย ก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
รวมๆแล้วกูเป็นหนี้อยู่นี่ 4-5 ล้านพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้มึงฮู้จักอยู่บ่คันมีเงินในบัญชีจัก 4-5 ล้านมึงว่าดีบ่ซั่น
โอ้ยจักหน่อยก็เบิดหนี้เบิดสินดอกเจ้าหั่นจะแม่นจมเนาะพ่อใหญ่นี่แหม
กูละเมื่อยแล้วเด้เดี๋ยวนี้กุหลาบเอ้ยเอาจังซั่นละจังซั่นละฟ้าไปส่งของเขาก่อนเขาแฮงโทรนำโทรนำอยู่ 0856471234 น่ะเมื่อยอยู่เด้กูก็ได้ไปก่อนหาเงินใช้หนี้ก่อน
โอ้ย ไปไสเบิดน้อไทเฮือนนี่น้อคือเงียบแท้ พ่อใหญ่ฮิโน่ พ่อใหญ่ฮิโน่ อยู่บ่น้อนี่น้อ
เออ
ห่วยเฮ็ดอีหยังคืออยู่มิดอยู่มีแท้เดี๋ยวนี้
เอาเจ๊ควางบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในเฮือนนี่แหล้ว
โอ้ยจะเป็นเพิ่นสำบายคักเนาะเอาบุญมาฟาดโกให้ข่อยแหน่ข่อยสิไปสีดบักอื้อบักแตงบักทั่วข่อยหั่น
โอ้จะไปเสียผักบ่
เออ มันละใหญ่ไว้เขียวดกดีคือหยังนี่ 0856471234 จังว่าข่อยได้โทรสั่งประจำนั่นละ
แน่เมื่อวานนี่ไปแวะอยู่เฮือนคือบ่เห็นสั่นพากันไปทางไหน
เอ้าจะแวะไปหาข่อยบ่
เออมีซีรีส์อยู่
โอ้ยหมู่ข่อยพาหลานไปออกเหล่าตัวพุ่นวัดอยู่ทางบึงกาฬพุ่น
เอาก็ดีแท้พาหลานไปออกเราวะติ
เออ กินคักกินแน่โพดเว้ยมื้อใดมาก็มาหัวสักอยู่เวียกบ่การงานบ่สร้างกินตั้งแต่เหล้าโอ้ยคนละเปิดละนายมันแห้งจังว่าได้พามันไปออกนี่ล่ะกลับมาละซวงกะยังวะได้แต่กินซื่อๆมันก็หากลังออก ดีดีแหม
ห่วยคือสิโพดแต่ว่ามันคือออกง่ายออกได้เด้เดี๋ยวนี้มันแม่นอยู่บ่
ว้ายบ่แม่นจังใดหลวงพ่อเพิ่นละศักดิ์สิทธิ์แท้ไปสาบานกลับมาหันเฮ็ดบ่ได้เนี่ยเรียบร้อยเลยเด้
โอ้ห่วยคันว่าจังซั่นข่อยสิพาเมียข่อยไปก่อนนะเหรอ
เอ้าเจ้าสิพาเมียเจ้าไปเฮ็ดหยังเมียเจ้าบ่ได้กินเหล้ามีแต่เขาพาคนไปออกเหล้าอยู่หั่น
สิพามันไปออกจมนี่นะ
ได้การเลยฮะ สิพาเมียไปออกจม
เออ
ห่วย
แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่มีหยังเด้เจ๊ควางคำมาแรงมานี่จมจม ในหัวสมองมันนี่มีแต่ทิฐิมานะแหมเรื่องเก่าๆแต่ปางใดพุ่นมันก็ขุดขึ้นมาจมก็สิพามันไปมันแล้วอยู่ มันคือจมดีตายมันที่คนเนี่ยกูจะพามันไปออกมันแล้วก็นั่งไปสาบานมาแล้วว่าสิบ่จมกลับมาฮอดบ้านกับมันแว่ๆๆใส่ข่อยเอามันไล่ขี้เพี้ยวออกพุ่นที่แม่งกูสั่งซะ
พ่อใหญ่ฮิโน่ พ่อใหญ่ฮิโน่ เจ้าไปเอาบุญมาฟาดโกกับบุญมามิกฟอดมาให้ข่อยแหน่ไป สิเอาไปสีดบักทั่วบักแตงบักเขือนี่ ว่าสิโทรสั่งก็บ่โทรดอก คนอยู่ใกล้ๆกันนึง 0856471234 มาเอาพีละมันจังไว
มีสองอย่างนี่บ่เจ๊คว้างบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอด
เอาอันสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันแอตตาแซนไม่ข่อยน้ำแน่เด้อ จังไดก็ได้มาแล้วเอาไปพร้อมกันนี่ละจังบ่ได้เที่ยวมาอีก
โอ้เอาสบู่เยื่อไผ่เชียงหลิงกับยาสีฟันแอตตาแซน
เอออย่างละโหลเด้อ
เออได้
เจ้าอยู่กับไผนี่
อยู่ผู้เดียวนี่แหล้ว
เอาเมียเจ้าเด้สัน
แล้วเมื่อบ้านตัวแม่เราบ่สบาย
แม่นบ่ ข้าวก่อนกับว่าแม่บ่สบายบ่แม่นผิดกันบ่น้อ
บ่มีหยังได้ล่ะเจ๊คว้าง
มันบ่แม่นดอกเจ้าจะมาตั๋วข่อยผิดกันนั่นล่ะเล่าเครียดเล่าเลยเมียหาพ่อหาแม่เล่าหั่น
โอ้ยจักสิเบิ่งเฮ็ดหยังล่ะเนาะใหญ่พอแห้งเลยแหม
นั่นแม่นอีหลีเฒ่าห่าเอ้ย
เอา
เจ้าก็เลยอยู่ผู้เดียวว่าซั่นเถาะ
เออจังซั่นตัว
คนที่อยู่ผู้เดียวนี่ มันซุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายหลายอย่างเด้เจ้าระวังเด้อ
เอาเป็นโรคไร้อีหยังหาบ่ไปทั่วทีบ
1. โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
เอามันสิเกี่ยวหยังกันกับคนอยู่ผู้เดียวหาเว้า
มันก็เกี่ยวล่ะเนาะเจ้าขาดการออกกำลังกายขาดการมีแห้งนั่น
เอา
ถ้าเบิ่งโลดจักหน่อยก็สิเมื่อยเข่าเมื่อยเข่าลุกบ่ขึ้นหั่น
โอ้ แม่นอีหลีนี่บ่
หวยเจ้าจะเว้าเล่นเด้ 2. โรคหลงหลงลืมลืม นั่งไปคิดไปละก็หลงละก็ลืมบาดนี่เขาสิมาบ่น้อเขาสิขึ้นมาบ่น้อเขาสิปากูซะน้อบาดนี่น้อคิดไปคิดมาแล้วเว้าอยู่แต่เจ้าของบาดนี่ เทิงหลงเทิงลืม
แม่นอีหลีนี่บ่
หวยเจ้าจะเว้าเล่นเด้และโรคที่สามนี่ก็คือ ข่อยว่าสิว่าโรคหยังฮื้อบางหันเหรอ
ฮะเอา กระจักเจ้าแล้วเนาะเจ้าของเป็นคนเว้าเองไหม
กะจังว่านี่แหล้วข่อยว่าสิว่าโรคหยังเหรอ
เออแสดงว่าขาดการมีแห้งโดนเติบเจ้านี่
เอ มันโรคอีหยังวะมันอยู่มอๆอยู่ซ่านดังนี่นะโอ้โอ้โอ้จื้อได้แล้วจื้อได้แล้ว
แม่นหยังเอา
อันโอ้ยโรคหยังวะ
เออ ข่อยคิดว่าข่อยคือสิบ่เป็นอีหยังดอกเจ้คว่างอันผู้หลงๆลืมๆนี่ข่อยเห็นแล้วบาดนี้ผู้สิหนักกว่าข่อย
มันโรคอีหยังวะบางอย่างคือจื้อได้ล่ะวะ
โอ้ยเนาะ แพม
อีหยังพ่อ
ได้หยังกินแลงนะเฮามื้อนี้
บ่มีแล้ว
เอาบ่มีสูก็เสยอยู่สั่นแม่มึงเด้
แม่เราก็เฮ็ดคอนเทนต์อยู่หลังบ้านพุ่นเด้
เอามึงเด้สั่น
โอ้ยยากอยู่ยากอยู่
มึงเฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดคอนเทนต์คือกันหั่นละ
ว้า โอ้ยตายกูตายคือบ่ไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินซั่นเขามาแลกมาแล้วสิกินของกับหยังบาดนี่
แม่เราบอกให้โทรสั่งข้าวกล่องมากินเอา เลาว่าขี้คร้านเฮ็ดว่าซั่น
เอาสุขภาพกันใช้ชีวิตสบายมีความสุขแต่ว่ากูเด้ซั่น
เอาสั่งให้เขามาส่งเอาจังวะ
เออสั่งนำผู้ใดล่ะร้านใดล่ะ
โอ้ยร้านใดก็สั่งโลดอย่ามาถามหลายกำลังเฮ็ดงานส่งพยามากอยู่นี่
เอา ห่วยอันเฟซบุ๊กอันเลี้ยวเนี่ยมันคือเก่งเถอะวะ อันลูกกับเมียเนี่ยกูบอกซุมื้อซุมื้อกูก็ยังบอกบ่ได้บาดมากๆเว้าคำเดียวเบิดมื้อเบิดเว็นเลยบาดนี่ กลางค่ำกลางคืนก็บอกให้ส่งการบ้านเด็กปานใดก็ได้ลุกขึ้นมาเฮ็ด แม่มึงบาดนี่ โอ้ยออกไปทางนอกก็ดอกสันเบื่อนายเด้
เอาพ่อสิไปไส
สิไปส่งสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันแอตาแซนก่อน
บ่แม่นดอก
เอาเขาจะโทรมาสั่ง 0856471234 นั่นอีกอย่างนึงก็สิไปหากินข้าวกินน้ำนำ
โทรบอกเขามาส่งเอา
บ่กูสิไปหากินร้านทางนอกคนดอก
ฝากซื้อแน่สัน
บ่มื้อแลงสู้ก็กินข้าวกับบักมากโลด นอนก็ไปนอนกับบักมากคนละแต่เขาบอกหยังมาสั่นเบิดมื้อเบิดคืน จักว่ากันเฮ็ดหยังดอกเบิ่งคลิปอยู่เบิดคืนเอาโลดนอนก็นอนบ่หลับเว้ย เอาพากันเฮ็ดเวียกสู้ซะสู้ๆ
พ่อเอาอยู่บ่หมูสไลด์นี่เอาไปออมใส่ผักพ่อแซ่บเด้พ่อมักบ่แม่นบ่
อยากก็ซื้ออ้อมมันก็แซ่บรสแล้วใส่ผักชีจักหน่อยเนาะไข่เด้อไข่อย่าลืมไข่เด้อกลางคืนมานั่นซุมื้อได้สัวนั่นทอดไข่นั่นกินหยังก็บ่แล้ว
พ่อฮู้จักร้านแม่เตือนบ่
พุ่นเด้ส่วนทางพุ่นเด้แพมแพมแพมเบิ่งบักนั่นย่างด้วยๆอยู่พุ่นเห็นบ่
ใส่พ่อโอ้ไอ้เปาไอ้เป้าไอ้เป้า
เอ้า
มาพี่มาพี่
ได้หยังแพม
ได้หลายแนวอยู่มื้อแลงไปกินข้าวนำกันเด้อซื้อมาหลายอยู่นี่
ว่าสิมาซื้อหมูไปลาบกำลังย่างหาผักหามีสันดอกบักเน่าอยู่ร้านใดวะ
มึงได้หยังมากันนี่ฮะ
เอ้าป๋าสวัสดีครับมานำกันบ่นี่
เออพากันมาส่งของไอ้แพ้มันก็ได้ซื้อกับเขาถามหาบักนาวให้หยังหน่อยนี่
โอ้ยว่าสิลาบหมู
โอ้มีรายการบ่ <laughs> ซื้อไปลาบผลไปอยู่เฮือนผลซื้อของแลกกันไป
เว้ยเอาจังสั้นบ่ป๋ามันคือสิดูแท้ล่ะยายนกสิบ่ให้ติ
ว่าจะมาให้หยังวะนี่คนกินเขาวอันทงยามเนี่ยมึงใส่หยังเนี่ยมันก็ไพ่คือแต่ว่าฮะ
บ้าเงินล้านหนึ่งบ่ได้ป๋าอยู่นี่
อยู่ไส
ในกระเป๋านี่แหล้ว
โอ้มันคือสิโพดแท้ใส่เอาบ่เบิ่งดู แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ซองเบิ่งหันบ่เห็นเงินดอกแต่ว่าบินมันนี่หลายโพด
เอาบินอีหยังล่ะ
บินเลขกันแล้ว
เอามึงขายเลขบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> ว้ายอาชีพเสริมป๋ามื้ออื่นก็ฮอดมื้อมันแล้วเจ้าฝันดีบ่
ว้ายว่าเพื่อนฝันกูก็ฝันซุมื้ออยู่แล้วเนาะแพม
แม่น
อุดหนุนผมแหน่ป๋าจักบินแหน่
อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอานี่เด้นี่เด้บินเลขแหมเขาซื้อนำข่อยนี่เบิ่งดูนี่
โอ้ ได้การสั่นเอาหาเก้าจักโตโด100 คูณ 100เด้อ
เดี๋ยวเด้อหาเก้าวะติ อั้นป๋า
แน่อิหยังวะโทรไปถามไสก็อั้นเบิดว่านี่แหมโอ้ยเนาะภาษากูฝันซื่อๆก็ฮู้จักเนาะเลขดังซ้ำเด้นี่
แม่นครับเลขอั้นได้ข่าวว่ามาจากทางภาคเหนือพุ่น
72มีบ่ไอเป่า
72ว่าติเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้72 72อั้นมาแต่โคราชพุ่น
โอ้ยอั้นอีกล่ะ
เลขดัง
ห่วยเจ้ามือนี่มันพากันไปขี้ไปเยี่ยวอยู่บ่เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่ฮะ
มันเป็นหยังป๋า
มันก็มีแต่อั้นแท้ผู้ใดก็ได้
ว้าย มีแต่อั้น
บ่แม่นมันเป็นนิ่วกันเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้ บ้าเว้ย44มีบ่
อั้น
55
55ก็อั้น
88ได้สั่น
แฮงอั้น
โอ้ยน่ะบักปอบมึงเอ้ย ถามตัวใดก็มีแต่อั้นมีแต่อั้น
มื้อคืนนี่แพมฝันว่า
อั้น
ว้า อั้น
ครับ
เว้ย โอ้ยบักเน่ามึงเอ้ย คันสิขี้กากปานนั้นก็เซาขายซะกูว่านั่นย่านตายยังกระดักกระดอแท้ย่านความฝันคนนั่น
โอ้มันอั้นอีหลีเนาะ
เซาซะขายเลขนั่น อ้าปากขึ้นแล้วอั้นแล้วว่านี่แหมเฮ้ย
มื้อแลงคันเจ้าฝันดีมื้ออื่นเช้าบอกผมเด้อ
เออกูจะโทรไปบอกมึงคนแรกเลยว่ากูฝันมาจังไดนั่น
อั้นครับ
เว้ย